ธรรมะประจำวันเกิด วันอังคาร ผู้ที่เกิดวันนี้มีสัญลักษณ์เป็นดาวอังคาร พระประจำวันคือพระปางไสยาสน์ หมายถึงความสงบเย็นแม้ในยามที่โลกเต็มไปด้วยความวุ่นวาย นิสัยของคนเกิดวันอังคาร มักเป็นนักสู้ กล้าหาญ จริงจัง และมุ่งมั่น แต่บางครั้งก็อาจใจร้อนและดื้อรั้น ธรรมะที่ควรนำมาปรับใช้คือ ขันติ อดทน เมตตา กรุณา พระพุทธเจ้าตรัสว่า ขันติคือเครื่องประดับของบัณฑิต หากเราอดทนต่อความโกรธ อดทนต่ออุปสรรค เราจะกลายเป็นผู้ชนะที่แท้จริง ไม่ใช่ชนะเพียงศัตรูภายนอก แต่ชนะใจตนเอง ธรรมะประจำวันอังคาร จึงเตือนให้เรารู้จักใช้พลังแห่งความมุ่งมั่น ไปในทางที่ถูกต้อง ควบคู่กับความเมตตาและความอดทน เมื่อทำได้เช่นนี้ พลังของนักสู้จะกลายเป็นพลังสร้างสรรค์ที่ทำให้ชีวิตสงบและงดงาม